สวัสดีครับ พบกับเบ้นโต๊ะChannel อีกแล้วนะครับ ผม จะเอามอเตอร์ไซค์นะครับ ไปตะลุยสวนหลังบ้าน ดูดิ แม่มาเห็น แม่จะว่ายังไง ครับผม ไปอยากดูแล้ว let's go ตะลุยให้หมดเลยแต่เนี้ย ผมก็จะเอา ไอ้เจ้านี่นะ เวฟ125ของผมนะครับ ไปตะลุย สวนหลังบ้านนะ
First, let me hop out the motherfucking Porsche.
I'm in love with the coco. I'm in love with the coco.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van.
Snapbacks and tattoos, snapbacks and tattoos, nice whips, fly chicks, all that, 'cause cash rules.
What you got? He got, we got, we got.
Watch me whip. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Now watch me.
เอาละครับ เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะ รถสตาร์ทไม่ติดแล้ว แม่งรถ ยกเฉย คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ รถนี้ก็ติดแล้วนะ มัน เป็นยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า let's go.